นี่ครับพอเปิดถังอาหารนะครับ ไก่เขาก็รู้เลยนะครับ ว่าจะได้กินข้าวนะครับ มายืนรอ นี่ในถังเพิ่งเอาแต่มาแต่อาหารนะครับ ผม มารอกัน ค่อนข้างเยอะนะครับ ผม นี่เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเป็นสูตรอาหารอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมคือใส่เพิ่มจากตัวอาหารตัวเดิมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมากันเต็มเลย เยอะมาก นี่เราจะมาดูอาหารนะครับ ผมคือลดต้นทุนเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารตัวเดิมนะ ที่เปียบเคยบอกไปใช่ไหมครับ ก็จะแล้วที่โรยสีแดงนั่นคือกากน้ำตาลนะครับ ผม คราวนี้นะครับ เราก็จะมานี่ครับตัวช่วยของเราคือหนึ่ง น้ำนี่คือข้าวสวยนะข้าวเย็นที่เรา กินเหลือนะครับ ผมตอนเช้าหรือตอนอะไรเงี้ยเราเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็เขาเรียกว่าพอเราจะหุงข้าวใหม่เนี่ย เราจะต้องซาวข้าวใช่ไหมคราวนี้น้ำซาวข้าวเนี่ยเราก็เอามาใส่แช่ นี่ นะครับ น้ำซาวข้าวเราก็มาใส่แช่กับข้าวสวยไว้เลยนะครับ ผมแช่ไว้ตอนเช้านะครับ แล้วก็ค่อยเอาให้ไก่กินตอนเย็นนะฮะก็เทรวมกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ผสมให้เข้ากันเนาะ แบบนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะหาข้าวสวยได้มากน้อยแค่ไหนนะคือสำหรับพี่เอฟเนี่ยจะมีคือ1ข้าวสวยที่พี่เอฟหุงเหลือนะครับ กับ2ข้าวสวยที่ได้มาจาก โรงงานที่เขามีข้าวให้ เขาเรียกว่าไงให้ลูกจ้างประจำกินนะจะเป็นข้าวห่อข้าวแบบว่าใส่ถุงไว้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปติดต่อขอเขาไว้นะครับ คือถ้าเกิดเขาทิ้งแล้วก็จะเหลืออย่างเงี้ยบางครั้งพอเราผ่านไปแล้วก็ไปขอเก็บมานะครับ ผมแล้วเราก็มาผสมรวมกันนะฮะคือถ้าเกิดเรามีข้าวพวกนี้ นะถ้าเกิดเรามีข้าวพวกนี้จากอาหารที่เราเคยใช้3กิโลอ่ะเราก็ลดลงมาเหลือ2กิโลก็พอนะครับ ผมแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนตอนที่เราให้เหมือนเดิมเลยครับ นี่ก็คนให้เขาเข้ากันนะฮะถ้าไม่เข้ากันก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกเล็กน้อยนะครับ ผม จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีข้าวสวยเห็นไหมข้าวสวยไม่ข้าวสวยเลย ข้าวสวยแล้วก็ปนอยู่กับหัวอาหารเก่าเราเนาะ คราวนี้จะได้ประโยชน์อะไรนะครับ ผมคือหนึ่งเราจะได้วิตามินนะครับ ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในน้ำข้าวเลยนะครับ ผมไก่ก็จะได้รับวิตามินนะฮะแล้วก็จะได้คาร์โบไฮเดรตที่หุงสุกแล้วนะครับ ผมจะทำให้ไก่อ้วนเร็วขึ้นนะครับ ผมไก่ก็จะย่อยง่ายขึ้นนะฮะ จากข้าวสุกนั่นเองนะครับ ผมก็จะทำให้ไก่อ้วนเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ ประหยัดต้นทุนลงไปอีกนะครับ จากกิโลละ9บาทคราวนี้นะฮะมีข้าวสวยที่เราได้ฟรีเข้าไปนะฮะผสมเข้าไปอีกก็จะเหลือกิโลละไม่ถึง9บาทข้าวสวยที่เราได้ฟรีคือถ้าเกิดเราขอเข้ามากับข้าวสวยที่เหลือใช้นะครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะฮะที่จะมาแนะนำนะครับ ผมคราวนี้ ถ้าแล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ สูตรนะครับ ที่จะคอยแนะนำกันนะครับในช่วง แบบนี้เนาะที่เราจะต้องประหยัดนะครับ ผมที่เราต่างฝ่ายต่างที่จะต้องหาวิธีประหยัดให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ไก่ยังสมบูรณ์นะครับ ผมนี่ เป็นแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไก่เขาจะกินอร่อยได้แค่ไหนนะอันนี้คือทำให้ไก่กินนะครับผม โอ้โห ดูครับ นะความอร่อยนะครับไม่ได้ลดน้อยลงไปนะครับผม นี่ฮะไก่ก็ยังกินดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไก่เขาก็จะชอบกินมากขึ้นอีกนะครับผมกินแบบนี้นะครับถ้าเรามีให้กินอย่างนี้ทุกวันนะครับ ไก่เราก็จะอ้วนเร็วมากเลยนะครับผมจะสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เนื้อตัวเขากระดูกกระเดี่ยวอ่อนแอลงนะครับผมขาไม่อ่อนนะครับไม่ได้ว่าจะเสียนะฮะ ก็ยังคง แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องให้หลายๆจุดนะครับผมไก่เขาจะได้กระจายกระจายกันกินเนาะ ครับ PF ให้หลายจุดมากนะครับผม1 2 3จุดนะครับนั่นนี่คือจุดที่4นะครับ4นี่ มันก็จะอยู่ละแวกใกล้ๆกันนะครับไก่เขาก็จะได้วิ่งกิน กันหลายๆที่เห็นไหม นี่ถ่ายมุมกว้างให้ดูนะครับผม4จุดนะครับไก่ยังมากันไม่ครบนะครับผมนี่กำลังค่อยๆทยอยมาเนาะ ก็กินกันดีนะครับผม ก็ช่วงที่กินก็จะมีการ แย่งอาหารกันบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นนะครับพี่เอฟถึงบอกว่าไก่ที่จะมาปล่อยลงฝูงแบบนี้นะครับผม ควรจะอายุสัก3เดือนขึ้นไปนะฮะ ถ้า3เดือนขึ้นไปเนี่ยเขาได้ทนสหบาทาได้นะครับผมแล้วก็จะได้วิ่งหนีได้นะครับวิ่งย้ายที่กินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับเราจะมาทำที่สำหรับให้ลูกไก่เล็กนะครับเข้าไปกินโดยที่ไม่ให้มีไก่รุ่นพี่เข้าไปกวนนะฮะ นี่ฮะกินกันแบบ หยดสุดท้ายนะครับผมกินกันจนเนียนเลยนะครับเกลี้ยงเลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไป ในภาพของการที่ไก่นะครับกินอาหารกันแบบอร่อยอร่อยนะครับผม นี่ฮะกระเพาะตรงเลยนะครับผมนี่ กินกันแบบ โอ้โห ไม่ยอมอิ่มจริงๆนะครับผม กินกันเพลินเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมีนะครับ สูตรอีก สัก 2-3 สูตรนะครับ สำหรับการลดต้นทุนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะหา ในคลิปต่อไปนะครับช่องทางที่จะให้ไก่เล็กนะครับกินอาหารโดยที่ไม่โดนรุ่นพี่ลุมทึงนะครับ และไม่ต้องไปแย่งกันกินนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย